ระเบิดตกรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีช้าบ้างก็ผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา เรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ
มาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปด วันนี้ Happy New Year นะครับ หนึ่งมคหกหกนะครับ กับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับผ่าน เครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับโนนสูง สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับช้าสี่นาที พ่วงหกคันอีกแล้วครับ ห้าหก ไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปด อ๋อ เมื่อกี้ไฟ เล็กน้อยครับ วันนี้ชมแค่สองขบวนครับตอนนี้กับตอนเย็น รอชมขบวนถัดไปครับมาแล้วครับขบวนเจ็ดห้า วันนี้ช้าสิบห้าช้า โอ้ยช้าแค่สิบห้านาทีนะครับ ลิ้นพันแต่เริ่มคลิปเลย กำลังจะผ่านจุดตัด นะครับ เครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับผม บ้านขาวนะครับ พามาที่ใหม่นะครับเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาเท่าไหร่ไม่รู้ จุดนี้จะเปลี่ยนเสียงใหม่นะครับ ห้านาทีให้เซนนะครับ ไปแล้วครับขบวนเจ็ดห้า พ่วงมาห้าคันนะครับ โอ้ เจอคลิปหน้านะครับ